ชาวบ้านเขาถามพระพระเขาไม่รู้จะตอบว่ายังไง
เขียนเขียนแต่งเรื่องได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แต่ง บอกว่าชาวบ้าน
ไอ้เป็นคือคือไง
ป้ายเนี้ยอยากทราบว่าเป็นของใคร
อ่า
มาตั้งอยู่ในวัดเนี่ย
อ่า
มันเกะกะเวลาสอบถามไปไม่มีผู้รับผิดชอบ
อ่าฮะ
ทางวัดจะรื้อเองก็ ไม่กล้ารื้อ ต้องการผู้รับผิดชอบถ้าไม่มีผู้รับผิดชอบหรือมีใครที่ เป็นตัวแทนของป้ายเนี้ย มาบอกหน่อยว่า รื้อได้ เดี๋ยวทางวัดจะรื้อเอง มันมาตั้งอยู่ในเขตวัดได้ยังไง
ทางวัดเขาไม่รู้เรื่องเลยครับ
ไม่รู้เรื่องครับ
ไม่ไม่ไม่มีการขออนุญาตไม่มีอะไรขอปักอะไรเลยเหรอ
ก็ไม่ทราบฮะไม่ถามถามใครก็ไม่ทราบ ก็มีอยู่เท่านี้ฮะที่ต้องการคือมันมันบังภูมิทัศน์ของ ของสงฆ์ของวัด อยากให้เอาออกซะมันจะได้โล่งวัดจะได้ดูดี